การขาดโอกาสทางการศึกษาในปัจจุบันเป็นปัญหาที่มีความเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัย ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อผู้เรียนและสังคม ข้อจำกัดทางเศรษฐกิจ ค่าใช้จ่ายในการศึกษาสูง และความต้องการเงินทุนสำหรับการศึกษาสูง ส่งผลให้บางคนไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาที่เหมาะสมได้ เช่น การเรียนในมหาวิทยาลัย หรือสถาบันการศึกษาชั้นสูง ข้อจำกัดทางเทคโนโลยี การศึกษาออนไลน์อาจเป็นทางเลือกที่ดีในการเรียนรู้ แต่บางพื้นที่หรือกลุ่มคนอาจไม่มีการเข้าถึงอุปกรณ์ หรือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เพียงพอ ด้วยข้อจำกัดดังกล่าววิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู จึงถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวภายใต้สังกัดของสถาบันวิทยาลัยชุมชน กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ปัจจุบันมีนางนิตยาพรบุญศรี ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษรักษาราชการแทนผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู และมีคณะกรรมการช่วยขับเคลื่อนนโยบาย ประกอบด้วยคณะกรรมการสภาวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู ปัจจุบันมีนายมงกุฎจำนงนิตเป็นประธานสภาวิทยาลัย กรรมการส่งเสริมกิจการวิทยาลัย มีนายวิทวัฒน์วัฒานิโยบล เป็นประธาน และอนุกรรมการวิชาการมีนางนิตยาพรบุญศรีเป็นประธาน สำหรับปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมาวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูเปิดการเรียนการสอนในหลากหลายสาขาวิชาได้แก่ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย เป็นสาขาวิชาที่มุ่งเน้นการศึกษาและพัฒนาเด็กในช่วงปฐมวัย 0-6 ปี โดยให้ความสำคัญกับกระบวนการเรียนรู้ที่เหมาะสมสำหรับเด็กในช่วงอายุนี้ การศึกษาปฐมวัยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาเด็กในทุกด้าน ทั้งด้านร่างกายอารมณ์สังคม และสติปัญญา สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขานี้เน้นการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ในการดำเนินธุรกิจ การเรียนรู้เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ พื้นฐานและทักษะด้านเทคโนโลยี สารสนเทศ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ เป็นการศึกษาเกี่ยวกับระบบการปกครอง การเมืองและสังคมนักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ มุ่งเน้นการเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการจัดการธุรกิจ และการจัดการโลจิสติกส์ เพื่อให้สามารถบริหารจัดการและควบคุมการกระจายสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาขาวิชา การบริหารการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน สาขานี้เน้นการศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการบริหารจัดการในส่วนของการพัฒนาท้องถิ่น นักศึกษาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือ และกลยุทธ์ในการส่งเสริมการพัฒนาท้องถิ่นให้ยั่งยืน นอกจากนี้วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูยังมีหน่วยจัดการศึกษาเพิ่มเติม เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักศึกษา ในหลายพื้นที่ได้แก่ หน่วยจัดการศึกษากุดดินจี่ วัดสิริบุญธรรม หน่วยจัดการศึกษาโรงเรียนโนนสังวิทยาคาร หน่วยจัดการศึกษาสถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีบุญเรือง ห้องเรียนเรือนจำจังหวัดหนองบัวลำภู และห้องเรียนวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภู วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูมีความมุ่งหวังที่จะสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ทันสมัย และสร้างนักศึกษาให้เป็นผู้มีความรู้ ทักษะ และเป้าหมายในการสร้างอนาคตที่สำเร็จ และยั่งยืนในสังคมและวงการอาชีพของตนเอง ทั้งนี้วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำภูยังตั้งมั่นในการทำให้ทุกคนได้รับโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนา ฐานะทางเศรษฐกิจ เพศ หรือความพิการ และเปิดโอกาสทางการศึกษา ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาคนและสังคม เพราะการศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ ช่วยให้มนุษย์มีความรู้ทักษะและทัศนคติที่จำเป็นในการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ และประสบความสำเร็จในสังคมต่อไป